สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ กุมารทองหลวงปู่แย้มรุ่นพัดยศ สร้างถวายหลวงปู่แย้มพศสองห้าห้าสองนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาดูวิธีการสร้างและการบูชากุมารทองกันนะครับ วิธีการสร้างกุมารทองตำรับหลวงปู่เต๋และหลวงปู่แย้มเจ้าพิธีปัจจุบัน ใช้ดินอาถรรพ์ทั้งหมดมารวมกันและปั้นขึ้นรูปกุมารตามตำราหลวงปู่เต๋ หาฤกษ์ยามวันเวลาก่อนนำองค์กุมารที่ปั้นเสร็จแล้ว เข้าเตาดินเผา ให้ดินสุกตามฤกษ์ก่อนฟ้าสาง เสร็จแล้วนำกุมารมาปลุกเสก ด้วยวิทยาคมบริกรรมคาถา เลขวิญญาณสถิต ให้นั่งสมาธิเชิญพญามัจจุราชในยมโลก เพื่ออนุญาตนำดวงวิญญาณเด็กมาสถิตในองค์กุมารทอง หลวงปู่อัญเชิญดวงวิญญาณเหล่านั้นมาสถิตเพื่อสร้างบุญบารมี โดยการช่วยเหลือมนุษย์ดังที่ทราบกัน เช่น เรื่องของการค้าขาย การป้องกันภัย และอื่นๆ มวลสารการปั้นกุมารทองตำรับโบราณร้อยกว่าปี โดยหลวงปู่เต๋และหลวงปู่แย้ม ยอดเกจิแห่งวัดสามง่าม จังหวัดนครปฐม หนึ่ง ดินเจ็ดป่าช้า สอง เท่ากระดูกเจ็ดเมรุ สาม ดินเจ็ดโป่ง สี่ ดินเจ็ดถ้ำ ห้า ดินเจ็ดท่าน้ำ หก ดินเจ็ดนาเจ็ดสวน เจ็ด เท่ากระดูกเด็กเจ็ดคน แปด ไคเสมาเจ็ดวัด เก้า เผาดินและมวลสารตามฤกษ์โบราณ สิบ ปลุกเสกกุมารเป็นเวลาหนึ่งพรรษา คาถาเรียกกุมารทอง การถวายขนมน้ำแดงหรืออาหารให้กับกุมาร ให้ท่องดังนี้นะครับ มามะปริภูชันตุจะมหาภูตา อคัจฉายะ อคัจฉามิเอหิมามะมามา วิธีการนำกุมารทองเข้าบ้าน หนึ่ง จุดธูปขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ใช้ธูปสิบสองหรือสิบหกปักกลางแจ้งในรั้วบ้านจากนั้นแนะนำตัว ข้าพเจ้าชื่อ จุดจุดจุด อยู่บ้านเลขที่ จุดจุดจุด ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาบ้านข้าพเจ้าอยู่ จงเปิดทางเข้าออกให้กุมารทอง ชื่อ จุดจุดจุด จากวัด จุดจุดจุด เข้าออกบ้านข้าพเจ้าโดยสะดวก เพื่อเสริมทรัพย์เสริมบารมี เฝ้าบ้านป้องกันภัยและช่วยค้าขายข้าพเจ้าได้รวยขึ้นดีขึ้น ขอให้เจ้าที่จงเปิดทางให้กุมารทองด้วย แล้วเราก็พูดขึ้นในใจว่า ฮึม เปิดทางให้ สอง จุดธูปบอกกุมาร ใช้ธูปสองดอกปักกลางแจ้งต่อหน้ากุมาร ก่อนเข้าเรือนจุดธูปบนบาน กุมารให้ใช้ธูปห้าดอก วิธีแนะนำตัวกับกุมาร พ่อชื่อจุดๆๆเป็นคนนำเจ้ามาบูชาเจ้าชื่อกุมารทอง ชื่อว่าจุดๆๆพ่อนำเจ้ามาบูชาเพื่อ จะค้าขายหรือว่า จะให้ดูแลบ้านช่องก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เรา ต้องการนะครับ แล้วก็ จงให้พ่อสมดังใจมีเงินใช้ไม่ขาดมือ และคุ้มกันภัย ถ้าได้สมปรารถนาพ่อจะให้จุดๆๆแก่เจ้าเป็นรางวัล เจ้าจงเชื่อฟังพ่อนะ สาม ถวายของกุมารทอง ที่ชอบมีดังนี้ หนึ่ง น้ำแดงน้ำหวาน แล้วแต่ตกลงว่าจะให้กี่แก้วต่อสัปดาห์ให้จุดธูปบอกนะครับ สอง กล้วยน้ำว้า ขนมโบราณทองหยิบทองหยอด สาม ผลไม้มีรสหวานสีสัน มีสีสัน สี่ น้ำเปล่า ห้ามขาดหิ้งนะครับ ของเล่น ห้า พวกของเล่นสร้อยคอพวงมาลัย กุมารทองหลวงปู่แย้มรุ่นพัดยศ สร้างถวายหลวงปู่แย้มปี สองห้าห้าสอง นะครับ รุ่นนี้เป็นกุมารทอง ที่สร้างถวายฉลองเกียรติให้กับหลวงปู่แย้ม ที่ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณโดยมีแจ็คจิว ผู้จัดทำหนังสือเล่มนี้เป็นผู้ออกทุนสร้างกุมารทองถวายหลวงปู่แย้ม ที่ได้รับพัดยศ จากสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จเกียว โดยสร้างกุมารทอง ที่มีรูปแบบไม่เหมือนใครคือไม่มีจุก และมวลสาร พิเศษในการสร้างเพื่อถวายเกียรติให้กับหลวงปู่แย้มที่มีอายุครบ เก้าสิบห้า ปีอีกด้วย จำนวนการสร้างไม่ จำกัดจำนวนคาดว่าน่าจะเป็นกุมารทองรุ่นสุดท้าย ของวัดสามง่าม เนื่องจากหลวงปู่แย้มท่านชราภาพมากแล้ว ข้อมูลจากหนังสือกุมารทองยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทย แจ็คจิวนะครับ เรามาดูกุมารทองกันนะครับ ลักษณะจะเป็น ใช้ดินปั้นขึ้นมานะครับ ด้านหน้าจะมีจานยันนะครับเพื่อ รอบตัว ด้านหลังจะมีโค้ด อยู่ด้านหลัง ถ้าตอนเราไปบูชาจากวัดเขาจะมีปั๊มตาให้นะครับ จากประสบการณ์ที่ตอนนั้นไปเช่ามานะครับ เราไปถึงที่วัดแล้วก็ ในกุฏิหลวงปู่แย้มนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกกุมารทองที่เราถูกใจ เขาก็จะให้สติกเกอร์มานะครับ แปะแล้วก็เขียนชื่อนะครับ จากนั้นเราก็ใส่พาน นำไปให้ ต่อคิว พอถึงคิวเราก็ เอาพานใส่กุมารทองไปให้หลวงปู่แย้ม ท่านก็จะเจิมให้นะครับ เจิมแป้งให้ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี แล้วเราก็นำกลับมาที่บ้านบูชานะครับ ตามหนังสือที่บอกไว้นะครับ ครับ สวยงามนะครับ รุ่นพัดยศปีห้าสองนะครับ กุมารทองหลวงปู่แย้ม นี่ก็เก่าหน่อย ไว้ ไว้ตาก ตากแดดตากลม ดูยันนะครับ จานเข้มขังนะครับ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็บอก เอ้ย กุมารทอง ขอให้พ่อค้าขายร่ำรวยอะไรก็บอกได้นะครับ นะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ